โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในมีเกม Blockman Go กับมินิเกมอะไรสักอย่างที่เป็นแนว Battle Royale ผมจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ก็มินิเกมนี้เป็นมินิเกมที่สนุกนะ ผมค่อนข้างชอบมากเลย โอเค ระหว่างรอคนเข้าก็ ไม่มีเรื่องอะไรจะมาบอกอะแต่แค่อยากจะพูดว่าช่วยกดไลค์กด Subscribe ของผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองคลิป โอเค เกมได้เริ่มแล้วนะ เพิ่มเสียงหน่อย เราลงไหนดีอ่ะ เราลงไหนดีอ่ะ ไม่รู้จะลงไหนเลย พยายามลงเมืองเล็กๆ ลงเมืองเล็กๆนะ โอเค เราจะลงบ้านหลังนั้นครับผม เห็นไหม บ้านสีส้มๆ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ หมาหรือเปล่า โอ้โห ลามะ โอเค เราไม่ต้องสนใจครับ เราขี่ลามะ ขี่ลามะ ไอ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ หมาลูกพ่อ ไปครับ เราขี่หมาฟาร์มของก่อน อึ๊บ ของจำเป็นคือปืนครับ อย่างน้อยก็เจอปืน ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน โอเค ไปครับ เราจะไปบวกกันเลยดีกว่า ชุดเกราะตอนนี้ก็คือแบบบางมาก บางแบบบาง ไม่รู้จะบางยังไงละ โอเค ไปครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอคนแล้ว โอเค เอ้ย เราเจอคน โอเค ไปครับ ไปครับ เราอย่าไปหยองครับ เราอย่าไปหยอง โอเค โอ้มาแล้วครับ มาเรื่อยๆเลย โอเค โอเค เราไปละ โอเค ระหว่างนี้ก็ให้มันเก็บของไปก่อนนะ โอเค ผมต้องการปืนรัว เอาไปต่อครับ เอ้ย ข้างหลังมี ข้างหลังมี ไป บอกแล้วครับ มีหมามีชัยไปกว่าครึ่งครับผม ได้หมามีชัยไปกว่าครึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว ข้างบนเหรอ ข้างบนหรือ ลงมาละ ลงมาละ เฮ้ย ไม่ได้ลง เขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบนครับ เฮ้ย แค่งัด เฮ้ย เจอแล้ว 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 โอเค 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 เฮ้ย เมื่อกี้ สาวว่ามีนะเมื่อกี้ เห็นแล้ว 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 ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> หลอน หลอนไปเอง หลอนไปเอง เกิดการหลอนไปเอง ไปครับ เราไปที่อื่นเลย เฮ้ย มีคน เราพุ่งไปกันเลยครับ เราพุ่งไปกันเลย มาดิ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยว เสียงใคร เอ้ยนี่ปืนโปรดปืนโปรดโอเค โอเคเดี๋ยวเรากินก่อน โอเคเรากินไปก่อน เฮ้ยเขาสู้อยู่แถวนั้นนะเขาสู้อยู่แถวนั้น เอายังไงยังไงดีเอายังไงดี เอายังไงดี <laughs> โอเคโอเคแล้ว ปืนนี้ก็โอเค โอเคเร่งอึ๊บ โอ้ปืนนี้ยิงไกลโคตรดีดเลย โอเครอไว้นี่ดีกว่า รอ เราจะไประยะใกล้ครับผม ปืนเราค่อนข้างเป็นระยะใกล้ค่อนข้างเยอะ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีคนอยู่มีคนเลย มีคนเฮ้ย โอเคโอเคตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยลืมดูเลือดตัวเอง ลืมดูเลือดตัวเอง คน เขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว เดี๋ยว เลือดไม่มี <laughs> เลือดไม่มีแย่ละ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เหมือนเห็นรอยกระสุนนะ โอเคโอเคโอเค รอตรงนี้ครับเหลืออีกไม่กี่คนครับ เขาอยู่ตรงนี้แน่เขาอยู่ตรงนี้แน่ คุณผู้หญิง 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 เดี๋ยว คุณผู้หญิงเขามีปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็งหรือเปล่าไม่ใช่ปืนน้ำแข็งครับเป็นปืนใหญ่ โอ้ยปืนน้ำแข็งจริงด้วย โอเค เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน เหลืออีกหนึ่งคนที่อยู่ใกล้เรา เอ้ยอย่าเพิ่ง reload ดิ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมพยายามให้มันยิงอัตโนมัตินะเพราะว่า มันยิงอัตโนมัติค่อนข้างจะโดนมากกว่านะโอเคเรียบร้อย เนาะไป <laughs> โอเคเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะผมก็แนะนำให้มาเล่นกันนะก็อันนี้ผมก็โชคดีนะเจอหมาตั้งแต่ต้นเกมมันก็เลยเล่นง่ายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เลยนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บายครับ